สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้มาชม เนาะเข้ามาชมอันน่ะหลังจากที่ว่า อันน่ะชมอันเบิ่งอันน่ะ ฟ้าจำลองแล้วเนาะฟ้าจำลองนั่งเบิ่งเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูป เนาะ จะเห็นจักรวาลจะเห็น Space X จะเห็น เนาะระบบสุริยะจักรวาลต่างๆ เนาะ แม่นว่า ข้าพเจ้าก็มีแต่เล่าสู่ฟังเพราะว่า มันบ่เห็นเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ห้องน้ำของ นักอวกาศเด้อ ห้องน้ำของอัน Space X นี่นะ ห้องน้ำของ Space X นี่นะ ของ อันนี้เนี่ยเห็นว่า มินอัมสตรองเป็นคนทำอิฐที่ว่าได้มา อันน่ะเหยียบดวงจันทร์เนาะเป็นคนทำอิฐเนาะอันนี้เป็นห้องน้ำเด้อ ห้องน้ำ เนาะอันนี้โดนัสเพติสเนาะ แล้วก็ นักบินอวกาศทำไปยังอวกาศเนาะ อันนี้ บัสอันดรินเนาะ มนุษย์คนแรกที่ปัสสาวะบนดวงจันทร์นี่นะ เรานี่เราเหี่ยวอยู่ ดวงจันทร์เป็นคนทำอิฐนี่นะ เนี่ย บัสอัน
คนที่หนึ่งที่อยู่ในมือ
มีแต่มินอาร์มสตรองเราเหยียบดวงจันทร์เป็นคนทำอิฐเด้อ เราเหยียบดวงจันทร์คนอิฐ อันนี้มีแต่ว่าเรื่องห้องน้ำไปคนใหม่
มันห้องน้ำ มันอย่างนี้
อันนี้อุกกาบาต
โอ้มันน่าจะต้องกัด
นี่แหละอุกกาบาตตกใส่โลกเขาตอน450 ล้านปีบ่แม่น อัน
แอน
4,500 ล้านปี เนาะ อันนี้เป็นอุกกาบาต
มันเป็นอะไร
อัน ตกมาจกมาใส่เชียงคานดิ เชียงคานประเทศไทยอันนี้อุกกาบาต แล้วก็อุกกาบาตตกมาใส่นครปฐม
โอ้แต่ว่าแบบมันเกือบตกใส่บนถึงประเทศ
ตกใส่ โดด
อันนี้แพ้หรือบอ
ตอน อัน ตอน1980อย่างนี้แหละ
หนูเข้าใจหนูเข้าใจภาษาไทย
อันนี้มัน เป็นอุกกาบาตตกอยู่ประเทศไทย ประเทศลาวเขาก็มี
แต่ว่าอันนี้แท้บอก แท้
ของแท้นะลูกบ่แม่นตัวเด้อันนี้แท้เด้
ไอรอน
ไอรอนมันนั่น
แต่
เหล็กธาตุเหล็ก
เล็กมันก็ตกใส่ประเทศไทย
ตกใส่ประเทศเขา
แคลเซียมอันนี้มันหนักแรงอะ
แคลเซียมก็ตก
มันต้องมาแห้งแหละพวกอันนี้นะ มันมีออกซิเจน
เออ มีไนโตรเจนออกซิเจน
มันเอาออกซิเจนให้เรา
นี่แหละเอาออกซิเจนมาให้มนุษย์เฮาหั่นได้หายใจหั่น
ออกซิเจนมันเอาโออ่ะนี่นะมันโออ่ะ
เออโอ ออกซิเจนเป็นโอ
โอที่สามารถสร้าง มาใส่ได้หรอ
อันเดียวยืนอยู่ดีๆ ยืนอยู่หั่นแหละเรายืนอยู่นี่ ไปบนไม้
อันนี้มันเนี่ยอันนี้มันเล็ก
เล็กเอาเบิ่งตัวไม้รูปมันหลายอัน
อันนี้เนี่ย
อันนี้มันหลุมอุกกาบาต
ขี้ดิน
อยู่รัฐ
อยู่มาส
อาริโซนาสหรัฐอเมริกา ตกใส่รัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกา
มันคือเป็นอะไรก่อนมันคือตก
ดิ นี่แหละหลุมอุกกาบาตตกจำลองอันนี้จำลอง
ว่ามันเป็นอะไรตอนมันตก
ตกมันก็ ขี้ดินฟง ไฟไหม้ เห็นปะ
ไฟไหม้
ไฟไหม้พื้นดินนี่ละภูผาป่าไม้ไหม้เบิด
โอ้แปลว่านี่เอง
มันฮ้อนดิลูก อันนี้เป็นโลกเขา อันนี้เป็นดวงจันทร์
โลกเฮาอันนี้
ดวงจันทร์อันนั้นตะเวนแต่สีเหลืองๆมัน
แต่อันนี้ก็เหนียวอยู่
ไปเบิ่ง โอ้เพิ่นปิดไว้ อันนั้นลงดาวอันยานอันนี้ยัง ไปไปไปลูกมันมืดปกติเพิ่นใต้ไฟ ปกติเพิ่นใต้ไฟ มันละมืดเบิดแล้วนี่นะ
ก็ปิดแล้ว
พี่มาเบิ่ง นักบินอวกาศ พี่ อันนี้เป็นระบบสุริยะจักรวาล สุริยะจักรวาลล่ะ
เนี่ยสีแดง
นี่ Kalaxy ทางช้างเผือก อยู่นี้เด้อ
อันนี้มันเนี่ย
โลกเฮาอยู่นี้ บ่แม่นโลกเฮาอัน สุริยะจักรวาลอยู่นี่
โอ้เป็นวงเฮา
เนี่ยโลกเฮาก็
และอันนี้เด็กอย่าง
อันนี้ก็เป็นสุริยะจักรวาลหลายๆ Kalaxy เป็นล้าน Kalaxy พุ่นนะลูก เห็นบ่
อันนั้นแปลงแกล็กซี่เฮาเนี่ยที่นี่
อันนี้เป็น Kalaxy กำลังเคลื่อนห่างออกจากกัน จักรวาลกำลังขยายตัว
มันก็มันเหน่งไปซะ
มันเด้งไป นี่แหละ เบิ่งเอาอันนี้เป็น Kalaxy ทางช้างเผือก เฮาอยู่นี้เห็นบ่ สุริยะจักรวาลอยู่นี้นี่ เฮาอยู่นี่แหละเฮาอยู่นี่แหละ
โอ้เป็น
ยืนอยู่ พ่อเฒ่าถ่ายรูปให้ ยืนอยู่หั่นลูก ยืนมา หนึ่ง สอง
อันนี้มันยูนิเวิร์สว่ะ ยูนิเวิร์สอันใหญ่ มีกาแล็กซีหลาย
ยืนอยู่นี่ นี่ละระบบสุริยะ อันน่ะ จักรวาล อันน่ะ ของตะเวนน่ะ สุริยะจักรวาลหั่นแหละ อวยเอาพี่ไว้ หนึ่ง สอง สาม ยืนนี่อีก มายืนอวยหน้าพี่ลูก หนึ่ง สอง สาม ยืนอยู่นี่ไกลๆ ลูก มาพี้ พี้ พี้ไว้ เอา หนึ่ง สอง โอ้ย โลกเฮาอยู่ไส
วีนัส
พี้ โลกเฮาอยู่พี้ อันนี้วีนัส ดาวศุกร์ อันนี้ดาวอังคาร อีลอน มัสก์สิไปอยู่แล้วนี่ อันนี้ดาวพุธ
หยังวีนัสมาขนาดอยู่ใกล้แดดมันคือยังส่ำโลกเฮา
มันฮ้อนกว่าโลกเฮา
มันฮ้อนกว่าโลก
อันนี้ดาวพฤหัสนี่พี่ ลูก ดาวพฤหัส
ตัวใดมันส่ำ
นี่ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เฮาเบิ่ง
มันมี
มีอันไททันหั่นเด้ เฮาเบิ่งอยู่ มีไททัน มีเอเลี่ยนหั่นเด้ นี่แหละ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน แล้วก็ดาวพลูโต
แปลว่าอันนั้นมันส่ำโลกเฮาฮ้อนน่ะ ความฮ้อน
ความฮ้อนน่ะ ฮ้อน ฮ้อนหลายแล้วก็เย็นหลายลูก
โอ้ มาร์สมันเย็นแล้วแหละ โอ้ มันอยู่ใกล้
เวลากลางคืนเย็นแท้เย็นว่า เวลามื้อเว็นหั่นหนาว เวลามื้อเว็นฮ้อนแท้ว่า นี่ เบิ่งนี่ นี่บ่ กระจุกดาวและเนบิวลา ดาวและเนบิวลา อันนี้ต้องไปเข้าใจว่าแม่นหยังเนบิวลาหั่นน่ะ
บ่เข้าใจ
ต้องเฮียน ใหญ่แล้วต้องเฮียน พ่อเฒ่าก็บ่ฮู้คือกัน เห็นบ่ Kalaxy ทางช้างเผือกจะเป็นรูปจังซี่ เห็นบ่
มันเป็นโอคือเล็กว่ะ
เห็นบ่ Kalaxy ทางช้างเผือกจะเป็นรูปแบบนี้
อันนี้มันหยัง
อันนี้มาถ่ายรูปนี่
อันนี้มันหยัง
นี่ ถ่ายรูปนี่ไง มนุษย์อันนั้นลงดวงจันทร์แล้วนี่นะ นีล อาร์มสตรองลงดวงจันทร์นะ
ยืนใกล้ๆ เลย
ยืนใกล้ๆ โลดลูก
จับมือเลย
หนึ่ง สอง
ใกล้ๆ บ่ต้องย้าน ใกล้ๆ โลด จับแขนโลด
มายืนอยู่นี่อีก มายืนนี่ไว้ ยืนในที่สเตทนี่ ยืน มายืนนี่ก่อน เอาบนเวลาที่ลงมาจากอัน
โอ้
ลงสู่โลกเขา
โอ้มันเป็นแคปซูลที่เวที่หม่องที่คนอยู่
ถูกต้องถูกต้องแคปซูลที่ว่า ก่อนสิลงมาจากโลกเขาแล้วมันเอาอย่างนี้ถูกต้อง
มันอยู่ในเกม มันอยู่ในเกม
แอนดี้ว่าถูกต้อง
มันมี
นี่มาถ่ายตัวนี้ก็ได้นี่ ถ่ายตัวนี้ก็ได้ท้องฟ้าจำลองไว้ ยืนอยู่ฮัน
อันนี้มี
ยืนอยู่ข้างกลางให้รู้ พี่ หนึ่งสองสาม ย้อนอีกอ๋อย้อนยืนให้ละหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ถ่ายอันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นอันอื่นบ่
มาถ่ายให้ โอ้ย
มันเป็นฮูก
ไอเดียวถ่ายค่ะ
อันนี้เป็นฮูก เป็นฮูก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ยืนถอดหน้ากาก
ไหนทอดไหม
เอาไหม
ไม่ลูกทอดอากาศทอดอากาศออก
อันนี้
หนึ่งสองสาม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  สามสามสาม เอากลับบ้านเราได้แล้ว
บ้านในให้รักมาบุกบ้าน
เอาท่านผู้ชมตอนนี้คือว่าหมดแล้วเบิ่งเบิดทุกอันแล้วเนาะ Space X ก็ได้เบิ่งแล้ว เนาะไปเที่ยวอวกาศกับอีลอน มัสก์ก็ไปมาแล้ว อันนี้คือกลับบ้านแล้วอันนี้มันโลกเฮานี่แหละ โลกมนุษย์เฮานี่แหละ
ทางเดียวประเทศไทยใส่
ประเทศลาวอยู่ไส
ประเทศไทยใส่
<laughs> ก็ปิ้นตัว
เซาท์อเมริกาอยู่นั่นแอฟริกามันอยู่ใกล้
อันนี้อาหรับนี่ อันนี้
ใกล้แอฟริกา
อันนี้อินเดียนี่นะ นี่ประเทศไทย ประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศเวียดนาม
เป็นอย่างมั่งนี่มันคือแบบมันมีแรงในมันไทยตั้ง
ออสเตรเลียอยู่นั่นไง ไหน
อย่างคือแบบเป็นที่มันไทยตั้งตั้งเลยมันกลายเป็นมัวมัว ใส่ นกแอฟริกา
นกแอฟริกา
ไอ
ท่านผู้ชมเขาจะสิพาไปเบิ่ง ยาน อวกาศ ของนีล อาร์มสตรองเนาะที่ว่า ลงเหยียบดวงจันทร์ เนาะลงเหยียบดวงจันทร์ เนาะเป็นครั้งทำอิฐที่ว่าได้ลงเหยียบดวงจันทร์แล้วก็นีล อาร์มสตรอง ได้เอาตีนลงเหยียบ ดวงจันทร์เป็นฮอยตีนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
มันเป็น the first
The first land of American and Space X นี่ ถือว่าเพิ่นได้จำลอง ยานอวกาศลงสู่ อันดวงจันทร์เป็นครั้งทำอิฐ ของโลกเนาะ แล้วก็ ในปี 1969เด้อท่านผู้ชมเด้อ หลังจากนั้นก็ แม่นนั่นอพอลโล 11เด้อท่านผู้ชมเด้อ แม่นอพอลโล 11หลังจากนั้นก็แม่นมีอพอลโล 10 14 15 16 17เนาะมีฮอตอพอลโล 17ที่ว่า ได้ลงไปดวงจันทร์เนาะ ของสหรัฐอเมริกาหลังจากนั้นก็เลยว่าเบิด เพิ่นเลยเซาเลยเพราะว่ามันสิ้นเปลืองงบประมาณหลายเห็นบ่ ว่านี่ยานลงดวงจันทร์ ของอพอลโล Lunar Module 1อพอลโล 11เป็นยานอวกาศ ลำแรกของสหรัฐอเมริกาที่ทำยานลำลูกชื่อ Eagle Entry ลงพื้นผิวดวงจันทร์เมื่อ วันที่ 21 กรกฎาคมปี 2512 โดย นีล อาร์มสตรองก้าวลงเป็นคนแรก ตามด้วย เอ็ดวิน เนาะอันดิล ขณะที่ไมเคิล ดอลลินโคจรรอบดวงจันทร์อยู่ในยานลำแม่ 2มียานอพอลโล ดวงจันทร์อพอลโลลงดวงจันทร์ ทั้งหมด6ลำลำสุดท้ายคืออพอลโล 17เมื่อลง 9 ธันวาคมปี 2515 3มีมนุษย์อวกาศ ดวงจันทร์ทั้งหมด ลงดวงจันทร์ทั้งหมด12คน 4รวบรวมดินหินดวงจันทร์กลับมายังโลก รวมประมาณ380กิโลกรัม
อันนี้มันวัตถุสิ่งของ
อยู่ในหันน้ำอยู่อย่างนี้แหละครับโยนเอาเองแหละซ้ำนี่แหละ
แต่ว่าห้างยุสสามารถขี่นี่ไปมา
ก็ขี่ไปแล้วแหละขึ้นตะกี้คนให้ขึ้นไปเข้าไปในเดี๋ยวนี้มันบ่อยเข้าแล้ว เด้อนี่เบิ่งเอาเด้อนี่ท้องฟ้าจำลองทำสมเด้อ นี่ท้องฟ้าจำลอง กรุงเทพมหานครอะไรนี่เห็นบ่
แต่ว่าถ้าให้ เอวาเข้าไปในวัดบิน
อืม อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า นาฬิกา แดดแบบ อีควาทอเรียน เด้อ
ดิวถ่ายสามเลย
อีควาทอเรียน
แอนดิวบ่เก่งจะจับโทรศัพท์แม่
เอาท่านผู้ชมก็เจ้าก็สิยุติเท่านี้เนาะเบิ่งวันนี้เบิ่งตึกอาคารต่างๆที่สวยงามของ อันน่ะใน บริเวณเอกมัยเฮานี่แหละ แถวถนนสุขุมวิท เนาะ สุขุมวิทเอกมัยนี่แหละท่านผู้ชมนี่แหละตึกสูงๆ เพิ่นสร้างใหม่ เนาะสร้างอยู่เรื่อยๆบ่ได้ขาดเนาะ นี่ เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมนี่นะ นี่ อ๋อได้ยุติเพียงเท่านี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งไปเบิ่งไป นี่อันนี้เป็นยานอวกาศอพอลโล 11 ที่ลงเหยียบดวงจันทร์ เบิ่งแบบยาวๆยาวๆ ยาวๆยาวๆท่านผู้ชม ยาวๆไปเลยท่านผู้ชม สุดยุติเท่านี้เนาะโชคดีโชคดีหมดทุกคนเด้อ เบิ่งรอบๆก่อน